สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยเหมือนเดิมครับคลิปนี้ก็มีเรื่องราวอัปเดตที่เกี่ยวกับวงการวอลเลย์บอลกันอีกเหมือนเดิม ซึ่งคลิปนี้เราก็จะไปพูดถึงทางฝั่งของยุโรปเลยครับ อย่างลีกโรมาเนีย นัดล่าสุดเนี่ยก็แข่งขันกันเมื่อคืนนี้อย่างต้นสังกัดของพรพรรณครับราปิดบูคาเรสต์ต้องโคจรไปพบกับอาร์เกรสปิเทสนะครับทีมอันดับ แปด ของตาราง และก็เป็นฝั่งของบูคาเรสต์เนี่ยที่เก็บชัยได้แบบขาดลอยเลย สามต่อศูนย์ เซต และเกมนี้เองพรพรรณเองก็ลงเล่นเป็นตัวจริง และก็ทำฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมเลย ซึ่งแต่ละจังหวะที่เขาเซตที่เขาได้เนี่ยโค้ชเนี่ยปรบมือรัวๆเลยครับแอดคิดว่าก็ต้องไปดูมือโค้ชได้แหละว่าถลอกหรือเปล่า ตบมือกันทั้งเกมเลย เพราะว่าเกมนี้รู้สึกว่าราปิดบูคาเรสต์เนี่ยจะไม่นิ่งเหมือนเกมที่แล้วนะครับ เกมที่แล้วเจออันดับสองของตารางเนี่ยรู้สึกว่าจะนิ่งกว่านี้ แต่ว่าเกมนี้ก็ยังมีขาดกันเกินกันบ้าง แต่ก็เอาตัวรอดได้ชนะไป สามต่อศูนย์ เซต ซึ่งถ้าพูดถึงฟอร์มส่วนตัวเนี่ยคิดว่าพรพรรณเองก็ทำฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม สามารถยืนตัวหลักของราปิดบูคาเรสต์ได้เลย เซตแต่ละจังหวะเนี่ยเริ่มที่จะเข้าขากับเพื่อนแล้วอย่างอาริมาที่ขึ้นตีก็โหดพรพรรณเนี่ยเซตได้หมดครับ จังหวะสั้นจังหวะเร็ว จังหวะฉวยโอกาสเนี่ยเจ้าตัวทำได้ดีเลยสำหรับพรพรรณเพื่อนร่วมทีมเองก็เริ่มที่จะยอมรับมากขึ้นครับมากกว่าที่แล้วนัดที่แล้วเนี่ยเล่นดีมากนะครับพรพรรณแต่ว่านัดนี้ก็ ยังทำฟอร์มได้อยู่ในมาตรฐานของตัวเอง เซตแต่ละจังหวะก็โหดๆทั้งนั้นเลย และโค้ชเองก็ไม่ค่อยที่จะติวเข้มเหมือนอย่างนัดที่ผ่านๆมา นัดที่ผ่านๆมาเนี่ยโค้ชเนี่ยติวเข้มมาก แต่ว่านัดนี้ก็รู้สึกว่าจะไม่ค่อยเคร่งเครียดเท่าไหร่นะ โค้ชก็ปรบมือจนมือถลอกกันเลยทีเดียว และการที่บูคาเรสต์เนี่ยสามารถเอาชนะทีมอันดับ แปด ของตาราง สามต่อศูนย์ เซตแบบนี้ ก็ทำให้ตอนนี้เนี่ยราปิดบูคาเรสต์อยู่อันดับที่ ห้า ของตารางครับ มี สามสิบ แต้มแข่งไปทั้งสิ้นเนี่ย สิบสี่ นัดก็ยังมีลุ้นที่จะขึ้น top four หรือว่า top สี่ อยู่ เพราะว่าตอนนี้บูคาเรสต์แข่งไป สิบสี่ นัดน้อยกว่าทุกทีมครับ ทุกทีมเนี่ยแข่งไป สิบห้า นัด สิบหก นัดแล้ว แต่บูคาเรสต์ก็ยังแข่ง สิบสี่ นัด ยังไงก็ต้องรอกันดูในนัดต่อไปว่าจะเจอกับใครตารางยังไม่ออกมา และอีกเรื่องหนึ่งครับที่ไม่พูดไม่ได้เลยสำหรับพรพรรณคือสถิติการเซตของเจ้าตัวเนี่ยกระโดดขึ้นมาอีกแล้วนะครับ พุ่ง top อีกแล้วครับ คราวนี้ติด top สิบ ของลีกเลยสำหรับพรพรรณในมือเซตคือก่อนหน้านี้เจ้าตัวเนี่ยอยู่อันดับที่ สิบสาม ของลีกครับ มีสถิติอยู่ที่ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าหลังจากจบนัดนี้ สถิติของพรพรรณก็พุ่งขึ้นติด top สิบ ของลีกแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยเจ้าตัวอยู่อันดับที่ แปด ของลีก แข่งไป สี่ นัดเล่นไป สิบสอง เซต แล้วก็มีเปอร์เซ็นต์การเซตยอดเยี่ยมเนี่ยอยู่ที่ สามสิบหกจุดเจ็ดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ตามหลังลีดายองอยู่ หนึ่ง อันดับ เพราะว่าลีดายองเนี่ยอยู่อันดับที่ เจ็ด ของลีก มีเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ สามสิบเจ็ดจุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซึ่งพรพรรณเนี่ยทันอยู่แล้ว คือได้แข่งนัดต่อไปแล้วฟอร์มโดดเด่นแบบนี้คิดว่าพรพรรณก็น่าจะติด top four นะแต่ตัวมีความยอดเยี่ยมอยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับ กัปตันพู่ของเรา คือชนะมาเนี่ยสี่นัดติดฟอร์มดีมากๆครับราปิดบูคาเรสต์ ซึ่งแอดเองก็มีไฮไลท์บางช่วงบางตอนของคลิปนี้มาให้ชมกันด้วยครับ ต้องบอกเลยว่าแต่ละจังหวะเนี่ยมันๆทั้งนั้นครับ และพรพรรณเองก็เซตฉลาดมาก ยกซ้ายทีขวาทีคือโค้ชต้องปรบมือแหละเอาละครับ เราไปชมบางช่วงบางตอนของพรพรรณกันเลยครับ ไฮไลท์แต่ละจังหวะเนี่ยสุดๆทั้งนั้น โค้ชเนี่ยน่าจะปรบมือจนมือถลอกเลยนะครับ เกมนี้ปรบมือบ่อยมาก มาเริ่มกันที่จังหวะแรกครับ จังหวะนี้เป็นฝั่งของอาร์เกรสที่ได้เสิร์ฟและพรพรรณเซตมาแล้วเพื่อนร่วมทีมตีจังหวะนี้โอ้โห เรียบร้อยไปหนึ่งสเต็ปครับ แม่และดูอีกหนึ่งจังหวะพรพรรณยกขึ้นมาแล้วฟาดจังหวะนี้เรียบร้อยครับ โอ้โหแล้วฟาดอีกครั้งหนึ่งไม่เหลือครับ แม่ยกฟาดยกฟาดแบบนี้โค้ชก็ต้องปรบมือรัวๆเลย และดูอีกหนึ่งจังหวะครับพรพรรณยกมือเดียวแล้ว โอ้โหได้ด้วยครับจังหวะนี้ แม่ภาพก็ตัดเร็วเหลือเกินแล้วจังหวะนี้ฟาด เรียบร้อยอีกแล้วครับ โอ้โหแต้มรัวๆเลยแล้วจังหวะนี้ อาเกรสยกมาเอาเลยครับ อิลิมาอิลิมาไหมไม่ให้ครับเพื่อนร่วมทีมตีจังหวะนี้โอ้โห ดูครับโค้ชเนี่ยปรบมือบ่อยมากครับเกมนี้ แล้วอีลิมาไม่ได้ครับเพื่อนร่วมทีมตี แม่ยอดเยี่ยมครับสามเมตรกลางจังหวะนี้ แล้วฟาดมาอ้าวรับได้แล้วพรพรรณยกมาแล้วขึ้นตีไม่ได้อิลิมารับ แล้วยกมาอีกครั้งหนึ่งเรียบร้อยครับโอ้โห เนี่ยแหละครับพรพรรณ จังหวะยกของเขาเนี่ย ถือว่ายอดเยี่ยมเลยในเกมนี้ แล้วก็เป็นอาเกรสที่เสิร์ฟอีกครั้งหนึ่งเอาละครับพรพรรณรับรับแล้วยกให้อิลิมาฟาดไม่เหลือครับโอ้โห แม่จังหวะนี้แล้ว อาเกรสตีไม่ผ่านเอาละครับพรพรรณยกยกมาจังหวะนี้ไม่พลาดครับ ดูครับ ข้างสนามเพื่อนร่วมทีมเนี่ยดีใจใหญ่เลย แล้วดูอีกหนึ่งจังหวะครับพรพรรณยกมาบอลเร็วเรียบร้อยครับ เนี่ยนะครับบอลเร็วจะเริ่มเข้าขากันมากขึ้นแล้วอีกครั้งหนึ่งขึ้นตีจังหวะนี้โอ้โห เกมนี้เนี่ยจังหวะตีดีนะแต่ว่าจังหวะบอลแรกไม่ค่อยดีเท่าไหร่สำหรับบูคาเรสต์ แต่ว่าจังหวะจบเนี่ยสวยมากครับเนี่ยไหลหลังโอ้โห แม่ยอดเยี่ยมครับ เล่นสี่นัดรู้สึกว่าจะเข้าขากับเพื่อนร่วมทีมมากๆเลยเนี่ย โอ้โหจังหวะไหลหลัง คือถ้าไม่ซ้อมกันบ่อยๆเนี่ยทำยากนะครับจังหวะแบบนี้โอ้โห แม่พรพรรณก็ ยกให้อย่างเดียวเลยครับ แล้วอิลิมาเสิร์ฟจังหวะนี้เอาแล้วครับอาเกรสขึ้นตีเอารับได้พรพรรณมือเดียวด้วย แล้วตีจังหวะนี้อิลิมาโอ้โห แม่ต้องชื่นชมพรพรรณครับจังหวะนี้รับมือเดียว แล้วพรพรรณเซตมาแล้วจังหวะนี้โอ้โหเรียบร้อยเลยครับ บอลไหลหลังทำงานครับเกมนี้ แล้วจังหวะนี้เสิร์ฟไม่ผ่านครับแม่น่าเสียดายจริงๆแล้วยกมาอีกครั้งหนึ่งตีจังหวะนี้เรียบร้อยอีกครั้ง โอ้โห แล้วจังหวะตบเนี่ยสวยมากครับเกมนี้ของราปิดบูคาเรสต์แล้วพรพรรณยกขึ้นมาสูงสูงจังหวะนี้ โอ้โหได้แต้มด้วยครับ อือหือ แล้วอาเกรสเสิร์ฟครับอาเกรสเสิร์ฟมาแล้วครับพรพรรณ มีจังหวะยกมาอีกแล้วโอ้โห ฝั่งขวาวันนี้ทำแต้มได้เยอะครับ หรือว่าพรพรรณเนี่ย เซตแก้ๆมาครับจังหวะนี้แล้วตีโอ้บล็อกได้เอาละครับอาเกรสแก้มาจังหวะนี้ แก้มาแบบนี้พรพรรณเล่นเร็วเลยโอ้โห ดูครับ ข้างสนามโค้ชเนี่ย ปรบมือกันเป็นเกลียวเลย แล้วอาเกรสตีจังหวะนี้ ก็เป็นแต้มของเขาครับ อีกครั้งหนึ่งครับอาเกรส และพรพรรณยกยกมาให้อิลิมาฟาดจังหวะนี้แม่ยังรับได้ อีกครั้งหนึ่งไหมอีกครั้งหนึ่งอิลิมาไม่เหลือครับจังหวะนี้ดูครับโค้ชต้องปรบมือเลย โอ้โห สุดๆจริงๆครับและดูอีกหนึ่งจังหวะอิลิมาอีกแล้ว แม่คู่ซีพรพรรณเลยครับคนนี้ แล้วก็เบอร์ห้าอีกหนึ่งคนครับ และพรพรรณยกขึ้นมาอิลิมาไหมโอ้โห เรียบร้อยเลยครับ แม่ตีดีจริงครับอิลิมาเนี่ย แล้วอาเกรสเสิร์ฟอีกแล้วครับ และพรพรรณก็ยกอีกแล้วแกแก้ไปดูครับโค้ช แม่จังหวะไม่คลิกกันครับจังหวะนี้ เอาละครับพรพรรณยกอีกครั้งหนึ่งไม่เหลือครับจังหวะนี้โอ้โห เอาละครับโค้ชยกไม้ยกมือมากๆเลยตอนนี้ และพรพรรณเซตมาแบบนี้อีลิมาไม่เหลือครับโอ้โห กินยาวๆเลยครับแบบนี้ แล้วได้เสิร์ฟมาครับบูคาเรส อาเกรสตีไม่ผ่านเอาแล้วครับพรพรรณยก จังหวะนี้ไม่พลาดครับแม่ คือยกสวยมากนะพรพรรณแต่ละจังหวะ เป็นจังหวะดูครับเนี่ยตีแบบนี้เลยโอ้โห จังหวะคลิกกับเพื่อนมากครับตอนนี้เนี่ย คือดีเดยองกลับมาเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะยึดตำแหน่งตัวจริงได้หรือเปล่า เพราะว่าพรพรรณตอนนี้ฟอร์มดีเหลือเกินครับ แล้วก็เป็นบูคาเรสครับที่สามารถเอาชนะอาเกรสปีเซตไปได้สามต่อศูนย์เซต แบบว่า จะว่ายากก็ยากนะ บอลแรกของบูคาเรสเนี่ยไม่ค่อยดีแต่ว่าจังหวะจบเนี่ยถือว่ายอดเยี่ยมเลยในเกมนี้ และฟอร์มของพรพรรณเองก็ รู้สึกว่าจะ ทำได้ดีครับสี่นัดที่ผ่านมาเนี่ยทำดีทุกนัดเลยแล้วก็มีส่วนสำคัญเป็นอย่างมากที่ พาราบิดบูคาเรสเนี่ยเอาชนะต้น เอาชนะไปได้สามต่อศูนย์เซตแล้วก็อยู่อันดับที่ห้าของตารางและฟอร์มของเจ้าตัวตอนนี้ก็โดดเด่นเลย ขึ้นท็อปสิบของลีกครับมือเซตยอดเยี่ยม มือเซตที่ดีที่สุด ซึ่งยังไงก็ต้องตามเชียร์กันต่อครับสำหรับกัปตันพู่ของเรา โปรแกรมนัดต่อไปยังไม่ออกมานะครับยังไงก็ต้องรอดูกันว่าจะแข่งขันกันในวันไหน ตอนนี้ก็พร้อมเชียร์เลยครับเพราะว่าบูคาเรสต์ฟอร์มดีเหลือเกิน จะได้มาสี่นัดติด และนัดต่อไปจะเจอกับใครก็ต้องมานี่ครับหากชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับวอลเลย์บอลแบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ